สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ เอ้ย ไม่ใช่ มาแกะขนมนะคะ จะเป็นจุ๊บจุ๊บของแมวนะคะ คิตตี้ Hello Kitty นี่ บวก มา ป้าย ให้ดูป้ายก่อนนะคะ แกะป้าย นี่ป้ายเป็นอย่างนี้เลย มาแกะกันเลยค่ะ มีปุ่มตรงนี้ใช่ไหมแกะปึ๊ดออกมาเลย โอ้ย แข็ง
มาเจอไอ้นิ่มเมื่อไหร่ปะ
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ แป๊บนะคะเดี๋ยวเรามา
ท้ายบัวไปซื้อของก่อน
เอ้ยมาแล้ว มา แกะกันแกะแบบทุลักทุเลนี่แหละ
นั่งบ้านไอ้บัวนะ
แกะ แกะ ทุลักทุเลจัง เอ้ามันมีที่แกะให้ เนี่ยมีที่แกะให้
หัวเราะคืออะไร
ตาย
หัวเราะธรรมชาติ
นี่
เหมือนคืออะไร
แกะดึง
หัวเราะอย่างนี้คืออะไรจ๊ะ
ดึง
หัวเราะให้มัน
นี่ตายละ เปิด แกะออกมา
ไปที่นั่นกินทั้งหมด
เปิด แกะ แกะต่อ แกะ ไม่ซีเรียสแล้วค่ะ ฉันไม่ซีเรียสแล้วค่ะ ตัดป้ายออกค่ะ ไม่คมเลยกรรไกรเป็นไรไหม เปิดตรงนี้นะคะ
ดู
โอ้ ลูกอม ให้ตัวนี้ค่ะ อย่าบอกนะว่า ตัวนั้นก็คือตัวหน้ากล่อง มันคือตัวหน้ากล่องหรือไม่
กระเป๋าเหรอ
กระติ๊ง โอ้โห
กระติกอะไร
โอแมนเนี่ย ไอ้ใบเนี่ย เคยมีไหมเหรอ
เราได้ตัวคอมมอนนะคะ อยากได้ตัวแรมากเลยอ่ะ
แต่มันใบเล็ก
เฮ้ยมันจะปลิวตลอดเลยอ่ะ เอาข้างล่างก่อนก็แล้วกัน ลูกอม
เก็บไว้เนี่ยนะ
ไม่ที่เราขายไปอ่ะ100อ่ะ
เก่ากว่า
มาแล้ว มาแกะกัน
ขาวเขียวอ่ะ จะออกขาวขาวเขียวหน่อยใช่ไหม
ใช้กรรไกรตัดนะคะ จะกัด อุ้ยลูก ตีน้องเลยค่ะ ปีนออกมาค่ะนี่ น้องเป็นตัวแบบนี้นะคะ ทำไมน้องเลอะเนี่ย น้องเป็นตัวแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเก็บลูกอมก่อน ค่อยปิดคลิป
หวีไปก็มี เสียงอะไรวะ
แบบสด
บ๊ายบาย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย